บะหมี่ต้มยำของน้องบีบี ร้านอยู่ตรงข้างกับกศน.อุดรธานีนะคะ บะหมี่ต้มยำ อุ้ยน่ากิน มีทั้งหมูสับ มีทั้งไข่ หมูเนื้อ หมูแดง บะหมี่ต้มยำรวมแล้วมั้งแม่ว่า มีเกี๊ยวด้วย ไม่ใส่น้ำตาลเหรอ
ไม่ต้องปรุง
โอเลยใช่ไหม ทุกทีแม่จะเห็นหนูใส่น้ำตาลด้วย วันนี้พาบีบี เอ้า เวนดีนะ เอากล้องลง วันนี้พาบีบีมาตัดแว่นตา พามากิน ให้แม่ชิมนิดนึง พามากินข้าวแล้วสิพาไปตัดแว่น อร่อยอ่ะ ครบรสพอดี แต่ถ้าแม่ก็เปรี้ยวเพิ่มอีก อันนี้ก็ลูกนะคะ อันนี้ชื่ออะไรนะ น้องตี้ วันนี้เอาน้องตี้มาพัฒนาหัวใหม่ น้องบีบีก็มาพัฒนาหัวใหม่ แม่น้อยนำนะคะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเฮาสิไปเสริมความงามแล้วก็ไปตัดแว่นกันนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยขอกินข้าวบ้านไก่ก่อนนะจ๊ะ รักใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ